สวัสดีครับพบกับผมอนุมาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร ไอ ดี Freefire นะครับ อ่าสมัคร ไอ ดี Freefire สำหรับมือใหม่นะครับใครที่อยากเล่นเกม Freefire แล้วแต่ยังไม่มี ไอ ดี Freefire ที่จะเล่นนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร ไอ ดี Freefire โดยการล็อกอินผ่าน Google นะครับก็คือ Gmail นั่นเองนะครับอ่ามีวิธีการง่ายๆทำยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราโหลดเกม Freefire มาก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าเกม Freefire มาจะเจอหน้านี้นะครับก็คือหน้าล็อกอินให้เราเลือกนะครับการล็อกอินตรงนี้นะครับอื่นๆนะครับอ่า แล้วก็ล็อกอินด้วย Google อ่ากดเข้าไป ในคลิปนี้ผมจะสอนแค่ Google ก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ ในกรณีล็อกอินผ่าน Google นะครับ Google ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับจะมี ไอ ดี Google มากกว่าหนึ่ง ไอ ดี ได้นะครับ ย้ำนะครับหนึ่งโทรศัพท์มือถือสามารถล็อกอิน Google ก็คือ ไอ ดี Gmail เนี่ยครับสามารถทำได้มากกว่าหนึ่ง ไอ ดี นะครับ สายปั๊ม ไอ ดี สายปั๊ม ไอ ดี ขายปั่น ไอ ดี ขายนะครับ สามารถทำหนึ่งมือถือหนึ่งเครื่องนะครับสามารถทำได้เป็นสิบ ไอ ดี ได้เลยนะครับเป็นสิบ สิบ ไอ ดี ได้เลย สามารถทำได้เยอะมากนะครับ ไอ ดี Google อ่า ทำยังไงนะครับก็สมมุติเราไม่ใช้ ไอ ดี Google พวกนี้นะครับที่เรามี หรือว่าที่มีอยู่แล้วอยากจะใช้ ไอ ดี Google ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วแต่เราจะใช้ ไอ ดี ไหน แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ ไอ ดี พวกนี้ก็เราก็กดเพิ่มบัญชีอื่นอ่าง่ายๆครับก็กดเพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์ให้เราสมัคร หน้าเว็บของเขานะครับ เป็นหน้าเว็บของ Gmail นะครับของ Google อ่าแล้วก็ อีเมลหรือโทรศัพท์ พวกเนี้ย แล้วถ้าเรามีแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ไปนะครับ ในกรณีนี้เราจะสร้างบัญชีใหม่นะครับก็คือกดสร้างบัญชีอ่า ด้านซ้ายมือมันจะมีให้เลือกนะครับเพื่อจัดการธุรกิจของฉันหรือว่าสำหรับตัวเอง ก็กดสำหรับตัวเองไปนะครับอ่า มันก็จะให้เราใส่ชื่อ นามสกุลตัวนี้นะครับใส่อะไรก็ได้ครับอ่ะผมใส่ชื่อของผมเข้าไป แล้วก็นามสกุล อ่า ผมก็เวลาใส่เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปเลยครับ ชื่อไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะครับ นามสกุล แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นการ ทดสอบว่าบางทีเรามีปัญหาเรื่องความทรงจำหรือว่านานๆไปแล้วจำไม่ได้อะไรพวกนี้ครับ ก็ วันเดือนปีเกิดครับก็ใส่ไป ยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่เรา อ่า ปีพศนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่พุทธศักราชนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเก้าเก้าอะไรก็แล้ว แล้วแต่นะครับ หรือว่าเป็นจะเป็นสองพันอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เพศก็ใส่ไปครับ อ่า มาถึงหน้านี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากอะไรมากมายก็ง่ายๆ ก็กดเลือกอีเมลที่เขาให้เลือกเนี่ยครับเขาคืออีเมลตัวนี้จะสำเร็จรูปเวลาเราติ๊กปุ๊บใช่ไหมครับ ติ๊กอีเมลตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เรากดถัดไปก็สามารถใช้อีเมลนี้ได้เลย แต่ สำหรับใครที่ว่าไอ้อีเมลนี่มันไม่สวย เรากดสร้าง Gmail ครับ สร้างที่อยู่ Gmail แล้วก็พิมพ์ไปอ่า แล้วก็ อ่า ผมลอง ผมไม่ชอบอีเมลข้างบนนะครับ ผมจะใส่เป็นอีเมลที่ผมอยากได้นะครับ แต่เราต้องใส่ให้มันดูยุ่งๆหน่อยนะครับ ไม่ง่ายๆมันชอบไม่ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าง่ายๆปุ๊บมันจะไปซ้ำกับ Gmail คนอื่นนะครับ มันจะมันจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ง่ายๆให้ดูนะครับ ว่าถ้าง่ายๆปุ๊บ ผมคิดว่ายังไงก็ซ้ำครับ ถ้าแบบนี้ครับอ่ะ เนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือชื่อมันง่ายเกินไปนะครับ มันจะซ้ำกับ Gmail ที่เขามีอยู่แล้วนะครับ เราต้องใส่อะไรที่มันยุ่งยากอะไรเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ชื่อแบบไหนก็ใส่เข้าไป แต่ผมก็เอาเป็นง่ายๆแล้วกัน ตรงนี้ผ่านแน่นอน ถัดไป สร้างรหัสผ่านครับ อ่า ใส่ไป อ่า อ่า กด อ่า ต่อไป ต่อไป ข้ามเลยนะครับ มาถึงตำแหน่งนี้ จังหวะนี้ก็มาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็กดข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย อ่า ผมจะได้ ไอ ดี ของผมมาแล้วนะครับ นี่ชื่อของผม ชื่อที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ ชื่อกับนามสกุลนะครับ มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ตรงหนังสือหนาๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมลของเรานะครับ ถ้าอยากให้ชื่อเราเป็นแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ อ่ากดถัดไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยฉันยอมรับอ่าโอเค แค่นี้ผมก็ได้หนึ่ง ไอ ดี แล้วครับ ไอ ดี Google วิธีการมันง่ายมากนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับก็ ผมก็มี ไอ ดี Google ไว้สำหรับเล่นเกมแล้วหนึ่ง ไอ ดี สังเกตง่ายๆนะครับเวลาเรากดยอมรับเรียบร้อยแล้วเราสร้าง ไอ ดี เรียบร้อยแล้วมุมด้านซ้ายล่างนะครับมันจะขึ้นเป็นตัว G นะครับ ตัว G ก็คือเราล็อกอิน Google อยู่นะครับตอนนี้เราล็อกอินบัญชี Google อยู่นะครับตอนนี้อ่า คลิปนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเล่นเกมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ